ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง เปิดคอมเมนต์ชาวโซเชียลหลังท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์โพสต์ภาพและข้อความล่าสุด สำหรับการเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์โอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งยังดำรงตำแหน่งอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร สร้างความปลาบปลื้มให้กับคนไทยในครั้งนี้ โดยท่านอ้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารเข้าสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีคนไทยไปรอรับท่านอ้นถือกระเป๋ามาเพียงใบเดียว ได้โบกมือทักทายกับคนที่เรียกและเดินเข้ามายกมือไหว้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ต่อมาท่านอ้นได้โพสต์ภาพนั่งรถตุกๆ พร้อมข้อความว่า แบงคอกตุกตุก งานนี้ชาวโซเชียลต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่นยินดีต้อนรับกลับบ้าน ดีใจมากเป็นต้นค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าวค่ะ